ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังข่าวประจำวัน ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเน้นย้ำทุกภาคส่วนเร่งสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเข้ารับวัคซีนเข็มสามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเปิดเผยว่าสถานการณ์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดตรังล่าสุดณวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจังหวัดตรังมีผู้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วจำนวน สี่แสนเก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม รายจากเป้าหมาย หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า รายคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ผู้ได้รับวัคซีนเข็มที่สองจำนวน สี่แสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง รายจากเป้าหมาย หกแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า รายคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสี่จุดสองหก และผู้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง รายคิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสี่เจ็ด ทั้งนี้หากดูจากจำนวนการฉีดวัคซีนเข็มที่สามจำนวน สิบแปดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายังมีจำนวนค่อนข้างน้อยจึงจำเป็นต้องเร่งรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามดังนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดตรังจึงได้เน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนเร่งสื่อสารประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามเพื่อเป็นการกระตุ้นภูมิคุ้มกันและหากมีผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงอายุการเดินทางลำบากขอความร่วมมือติดต่อไปยังสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านจะมีการให้บริการหน่วยเชิงรุกบริการฉีดให้ถึงบ้านโดยการฉีดวัคซีนสองเข็มระดับภูมิคุ้มกันต่อไวรัสสายพันธุ์โอมิครอนไม่สูงมากนักแต่ยังสามารถป้องกันอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้ส่วนการฉีดเข็มกระตุ้นหรือเข็มที่สามค่าภูมิคุ้มกันจะสูงขึ้นเป็นอย่างมากช่วยลดการติดเชื้อแพร่เชื้อและลดการเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้มากขึ้นจังหวัดตรังจึงขอเชิญชวนผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มให้ลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สามตามที่กำหนดและเมื่อประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนมากขึ้นจะมีภูมิคุ้มกันมากขึ้นรวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดก็จะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดดีขึ้นได้